สบายดีพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง <laughs> สวยเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ได้เวลาไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นไปก็ต้อง สวยเก่าไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยว สวยเข้าก่อนพี่น้องเอ้ยสิทอดไข่ดาวให้เพิ่น สิให้ไปโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อ ให้ไปกินไปโรงเรียนเนาะ ติดน้อยเด้อ ติดน้อยแล้วก็ซื้อสิ้นแห้งให้เพิ่นพี่น้องเด้อ ซื้อสิ้นแห้งให้ลูกสาวเนาะ ติดใหญ่ ทอดไข่พี่น้อง ไข่ดาว ทอดไข่ดาวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้น้องลงนะเซ็งเด้อพี่น้อง เซ็งคณิตศาสตร์ สิแม่นเซ็งภาคเรียนแหละพี่น้องเอ้ย นี่ เซ็งภาคเรียนจบปุ๊บแล้วก็สิเตรียมไปพักเด้อพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องขอดาว เอาตอนนี้ก็แต่งให้กินเลยลุง สบายดีป่ะลุงนะ
สวัสดีจ้าป้าลุงบาจีชูทุกคนเลยจ้า
เสียงภาคเฮียนบ่ลุง อืมเพิ่นเสียงภาคเฮียนเด้อพี่น้องเด้อ เสียงภาคเฮียนปึ๊บแล้วก็ได้ น้องลุงก็สิเตรียมได้ผักแล้วเนาะ แม่นบ่ลุง เสียงภาคเฮียนปึ๊บแล้วก็ เตรียมผักเนาะเสียงภาคเฮียนเนาะพี่น้องเนาะ
เสียง
เสียงภาคเฮียนหรือเสียงประจำเดือน
เธอกระบอก เส
อืม
เสเดือนหนึ่ง
หืม
เส
น่าจะเสียงภาคเฮียนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่านี่ก็มันหมอยามหน้าแหละก็เสียงภาคเฮียนปึ๊บแล้วก็ จะได้ ปิดเทอมนะพี่น้องไปเลย รอพอดปีหน้าแล้วก็แบบนี้นะพี่น้องแบบว่าได้ขึ้นห้องใหม่พี่น้อง น่าจะเสียงภาคเฮียน มื้อนี้เซ็งคณิตศาสตร์บ่ลูก เซ็งคณิตศาสตร์บ่ อืมวานนี่เซ็งยังวานนี่ วานนี่เซ็งยัง
พระอาคุณว่า
เออเขียนถ้วยเด้อพี่น้องเด้ออ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเพิ่นกินแล้วนี่ก็ติบข้าวน้อยๆโต ข้างแม็กกี้ ไปซื้อสิ้นแห้งให้เพิ่นอีก ให้ไปไปกินในโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย ไปกินก่อนอันนี้ก็ซื้อสิ้นแห้งเด้อพี่น้องอยู่คิวรถเนาะ
หัวหน้าคือใส่น้อยเนี่ย มันอยากใส่บ่ได้หัวหน้าใส่ติ๊บเขาเนาะเนี่ย
เอาใส่ไปได้ลูก ซื้อสิ้นแห้งให้เพิ่นนะพี่น้อง เอาใส่ไปได้ โอเคพี่น้องโอเค ไปไปโรงเรียนเลยบัดนี้มื้อนี้เพิ่นเซ็งพี่น้องเอ้ย ต้องกินให้อิ่ม <laughs> ตอนนี้ก็ไปส่งเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปลูก
ลุงตั้งใจเรียนเด้อลูก โอเคพี่น้องเพิ่นเซ็งเด้อพี่น้องโอเค บ๊ายบายไปละซื้อสิ้นแห้งครับ สวยเข้าเพิ่นติ๊บหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ มาเยี่ยมแม่เนาะ ไปส่งน้องลุงปุ๊บแล้วก็มาฮอดเฮือนพี่น้องแล้วก็ซื้อ ของในตลาดเนี่ยพี่น้องมาฝากแม่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เป็นกล้วยกับสาลีเนาะ แม่
เอออาสบายดีพี่น้องแม่กำลังกวดเฮือนอยู่ <laughs> ลูกก็มาฮอดพอดี
<laughs>
<laughs>
ซื้อของไปนี่เลยพี่น้องเอ้ยคันว่าซื้ออิหยังก็ย้านเพิ่นผิดเพิ่นหยังเนาะ
เพิ่นได้กล้วยเพิ่นได้ มักสลีมาให้แม่เนาะ
เออสาลีต้มข้าวต้ม
โอ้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 
ต้มซะอุ่นๆ
อืม ซื้อมาแต่ตลาด
เออ
ใจหลายๆโอ้
โอ้ย ลูกเต้าปลาผางไหมันต้องขอบ
อืม
แม่ตอนจักหน่อยก็สิลิ้นนำไอ้น้องหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็สิเมือเฮือนพี่น้องก็สิไปซอยเวียกปะทวันคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
ตัวเรียกประวันบ่ลูก
เออเข้าบ้านประตูเด้
โอ้
ก็บ่ได้มีไผเด้อพี่น้องก็ไอ้น้องเขาก็ยังนอนอยู่เขาบ่อยากรบกวนเขาเนาะพี่น้องโอเคพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องเนาะ
ตอนนี้ก็มาเฮือนแม่ซีเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้กะหน้าก็มาลิ้นน้ำแม่เนาะมื้อนี้ฮะ
เออ
แม่นวันพุธได้มื้อนี้เพิ่นจะมาเบิ่งลกไก่บ่
เออก็สิมาเบิ่ง
น้องชายเพิ่นอันนั้นเลี้ยงไก่
โตดเด้อพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแหละทั้งหลังบ้านพุ่นเลยลูกเอ้ย
ช่วงทางเด่นพี่น้องเอ้ย
นี่ก็น้องชายเนาะพี่น้องโตด
อ่ะสบายดีพี่น้องเอ้ย
ซื้อ ซื้อปลาทำไมเลี้ยงมัน
ก็เอามาเลี้ยงในนี่แหละพอเป็นสิริมงคลนะ
โอ้ อืม
ไปแล้วมื้อหน้ามื้อหน้าบ่ได้จังเชกอแองใหญ่ๆให้เพิ่นอย่ามันของแม่แพ้ลูก
ปลาหางนกยูงเด้อพี่น้องเด้อ
ก็มีลายผู้ลายแม่อยู่เนาะอืม
เอามาให้เพิ่นวัน
เป็นนี้ ปลายสายพันธุ์ผสมได้แต่มันผสมอยู่เนาะออกมาจะออกเป็นตัวแดงๆนะแบบนี้
อืม จะไปเลี้ยงไว้เนาะปลาคันว่ามันขยายก็เกาะอ่างใหญ่อีก
ว่าอยู่แม่นอยู่
น้ำต้องเป่ง
เปลี่ยนมันบ่ได้สู่ขุนนะ
อืมใส่ทรายเด้พี่น้องทรายเนาะ
ใส่ทรายแล้ววานนี้ไล่น้ำออกหมดหมดก็เป็นพุยเพื่อสิใส่ลงไป
บ่ใส่ใส่รถมันปรับตัวได้อยู่
เดี๋ยวลองลงไปตองเบิ่งปรับตัวได้เนาะ
อืมไอ้บัวเด้อพี่น้องต้องเอาดิน
ดิน
ดินเหนียวนี่มาใส่ดิน
ดินเหนียวอีกบ่
ดินเหนียวบัวจับได้คันว่าแบบบัวบัวตายบัว
บ่จับบ่ ตายบ่
ตายบัวบัวต้องต้องเลี้ยงแบบน้ำน้ำขี้ตม
อืมขี้ตมบ่
นี่นี่พี่น้องบัวเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้แม่ใหญ่ที่สุด
อืมโอ้ยคันว่าได้ลูกนี่ตัวเด้อทำสิเลี้ยงรถปลาแท้
เต็มแล้วบ่ อืมมาเบิ่งไก่หน่อยบ่เป็ดหน่อย
ว้าน้องชายเพิ่นก็เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเด้อพี่น้องเด้อโอ้อันนี้บ่
เออเฮ็ดกับอ้ายเพิ่นนะพี่น้อง
โอ้หากเห็นเด้อพี่น้องเด้อนี่
เฮ็ดกับอ้ายเพิ่นละเลี้ยงไว้ยามจำเป็นเด้อพี่น้องบางเทื่อเป็นหยังเราก็ยังพอได้ขายพอได้นั่นแหละเลี้ยงไว้เป็นทุนเราเองพี่น้อง
แม่นละ แม่นแล้วก็ก็ต้องศึกษาเด้อกับว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ก็หลายโตอยู่ได้นี่เพิ่นเพิ่นบ่อยากออกมาเด้
ขอก็น่ามีเวียกหลายพี่น้องจะเลี้ยง
เพิ่นแล้วเต็มลาวพุ่นแล้วทั้งกล้องพวกก็เต็มอยู่ได้ลงไปเยี่ยมไหมอยู่ในหลุมพุ่นอืมเยี่ยงเบิ่งในพื้นน่ะเห็นอยู่เนาะหลายโตอยู่มันบ่อยากออกมาเด้มันย้านพื้นหลุมดิ
<laughs> อืมพี่น้อง
แม่ก็สี่ตัวแปดตัวแม่นะผู้ตัวหนึ่ง
มึงเด้อพี่น้องเด้อ
เป็ดก็สามตัว
เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลยดีเลยตัวดีดีดี
แสนห้าผมผมแพงเดี๋ยวนี้ตัวห้าร้อยผม ตัวผู้อะไร นี่ตัวผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เหรอ เลี้ยงไว้ตัวเด้อ
เป็ด
ของแม่ไปลูกมากก็เลี้ยง
ตัวนี้ตัวลายเท่าไรวะตัวนี้เกือบลายละแสนพู้นแหละ ตัวแม่
อืม
ตัวผู้ลายละแสนห้า เลี้ยงไว้พี่น้องเลย
แม่นเลยก็ว่า แขกคนมาเนาะก็ว่ามีงานมีการก็พอได้จับ
แม่นแหละ แม่นแหละ แขกคนมากกับพ่อได้ เอาให้เพิ่นพี่น้องเลยพอได้กินเนาะ
แม่นละ
จ้ะ มีหลายพุ่นแหละ
ดีตัวดีดีดี เลี้ยงไว้ดีละ
ก็มีแต่ให้แม่เพิ่นนั่นแหละเบิ่งดูแลช่วยกันพี่น้องเลย ก็ซื้อมาแล้วก็ให้เพิ่นดูแลนำกัน
อืม
<laughs> ขอโทษ
ก็เป็นเน้นทำจนบ่ขาดพี่น้องเอ้ย
ทำบ่ขาดเนาะ <coughs> ยังบ่ได้เบิ่งยังมัน
ยังเหลือแต่เห็ดรังในตัวเด้อเห็ดรังไข่
อืมว่าอยู่ได้ว่าสิเฮ็ดห้างให้มันอยู่
อืมรังไข่ โอ้ไก่แม่นี่มีตัวน้อยๆอยู่
รุ่นใหญ่ก็มีเด้
มีบ่
เด้หน้ากำลังแดงตัวนั้นกำลังสิไข่สี่ตัวพุ่น
อืม
มีอยู่ได้
ดีดีตัวเด้อ บุดเดียวกับไข่ละไก่
ไปเนาะ
อืม
ว่าอยู่นั่นแหละอันนี้ไก่กำลังแม่ไก่แม่กำลังขึ้น พูดตัวใหญ่พูดตัวเจ็ดสิบพูดตัวใหญ่
โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ สิขอลาพี่และน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุก
ฝากติดตามช่องบอโตดเซโนชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ
บ่าวโตดเซโน Channel เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามเด้อเด้อพี่น้อง
ฝากติดตามเนี่ยพี่น้องเอ้ยไก่เสียฮอด
<laughs>
ผู้ติดตาม สองพัน นี่แหละพี่น้องเอ้ยครับลำคืน
ช่องเก่าเพิ่นก็ลบไปเลยนะพี่น้องเนาะ
ลบยังกู้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ยังกู้คืนบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกานาตะอ้นเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายพี่น้อง